เฮ้อ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ เปิดกระเป๋าตังค์ทีไรน้ำตาไหลทุกที ค่าใช้จ่ายก็รออยู่เพียบ ทั้งค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟ จะทำยังไงล่ะเนี่ย แต่ยังโชคดีที่มีทองอยู่ งั้นเอาไปจำนำที่โรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ สาขาเปิดใหม่ใกล้บ้านเลย โรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ สาขาศรีนครินทร์ 1 เป็นสาขาที่เปิดใหม่ รูปแบบตึกทันสมัย โปร่งเหมือนธนาคารเลย มีที่จอดรถไว้คอยต้อนรับ เป็นโรงรับจำนำเอกชนที่มีสาขามากที่สุดในประเทศ รับจำนำทรัพย์หลากหลายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทองคำ นาฬิกา กระเป๋าแบรนด์เนม เครื่องประดับเพชรพลอย และทรัพย์อื่นๆ อีกมากมาย ให้บริการเทียบเท่าสถาบันการเงิน เก็บทรัพย์มาตรฐาน ISO เจ้าแรกๆ ของประเทศ มั่นใจทรัพย์ไม่เสียหายแน่นอน มีเครื่องมือตรวจทองคำและชั่งน้ำหนักทองให้ลูกค้าเห็นเพื่อความโปร่งใส แถมที่นี่ยังมีสินค้าหลุดจำนำราคาดีสภาพนางฟ้า พร้อมทองคำฟรีค่ากำเหน็จด้วยนะ และนอกจากนี้เรายังสามารถส่งดอก ซื้อของผ่านแอป Easy Smart หรือประเมินราคาออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย สะดวกมากๆ การเงินมีปัญหาก็แค่เอาทรัพย์มาเปลี่ยนเป็นเงิน พิเศษลูกค้าใหม่ ดอกเบี้ย 0.99% เดือนแรก ตั๋วนาน 5 เดือน มาได้เลยที่โรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ ทุกสาขาทั่วประเทศครับ